แกะได้ไหมไหนต้องแกะนี้
อ้วนตัวนี้คืออ้วนเนาะสิบปีมันคือผมที่เราพาตัวนี้
แกะได้เปล่า
อ้วน
ตัวต้นอยู่ไหน
เขย่าก่อน
มันเก่าแล้ว ไม่ได้กิน
เขย่าเขย่าจะได้กินได้
ไม่ได้กิน
แกะที่แกะได้ไหม
เมื่อกี้ผู้หญิงเด็กนัดกอดขึ้นไป
แกะได้ไหมได้ป่ะ แกะเองให้ลุงแกะให้
ยิงว่าว แล้วลุงบอก
ไม่ค่ะ
ไป
ไม่ค่ะ
บอก ไปนอนกับลุงนะ รถอะไร
เอาไปแก้ไหม
รถส้ม ของใครของใคร
แกะเอง
ไหนซื้ออยู่ไหนซื้ออยู่ไหน
เก่งไหมเก่งไหม
ซื้อไหน
ซื้ออยู่เซเวค่ะ
เป็นไข้มันต้องไปหาหมอเนี่ยเอาชีวิตถึงหาย
เออ
ไป
อยากไป
อ่า
ไป
อ่า
วันนี้
ได้แล้ว
บอกว่าอยากไป
ชนก่อนสิชนก่อนชนก่อนชนก่อน เฮ้
พรุ่งนี้ค่อยกินจะกินบ่อย
น้องเนมอยากกินยูกิเหรอ น้องเนมเดินไปดูตรงแค่นน
นี่ไม่มี
เลย
โอ้ยบิดเลยเนี่ย
เปิดเที่ยงเลย
บิดอะไรเนี่ย
โอ้ไข่ใหญ่แล้วนี่
ฮะบิดอะไรเนี่ย
ไข่ใหญ่แล้วนี่ ตัวไข่ก็
น้องไนซ์ยิ้มหวังเลย
น้องไนซ์ยิ้มหวัง
โอ้ยแม่แม่
แปลงร่าง
อันนี้ยาอะไรยาคูไข่อันนี้นมเปรี้ยวใคร
นมเปรี้ยวไข่นมเปรี้ยวอีกแล้ว
ของใคร ของน้องไนซ์ใช่ไหม
ไหม
กำลังมึนงงอยู่นะ
ไหมได้ยินไหมลุงถามไหม
ฮึ
ไหม
ฮึโอเค
นอนกับลุงไหม
ไม่ค่ะ
เนี่ย
ห่วย
<laughs>